เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศการอัดคลิปติวเข้มของนักศึกษาของคณะครูนะครับสกรระดับอำเภอจุนกันว่าเขาอัด ติวเข้มกันยังไงบ้าง แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เราใช้อะไรบ้างง่าย ๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับนี่เลย computer โน้ตบุ๊กที่เราต้องมี นะครับ แล้วก็โปรแกรม OBS นะฮะก็กล้องที่เราใช้ก็จะเป็นตัว ZV-E10 นะครับตัวนี้เป็น Mark 1นะครับท่านผู้ชมไมค์ก็ของ Hollyland นะครับ ต่อ สายเข้ามาใน computer ผ่านนี่ การ์ด capture ของ Ugreen ไม่กี่บาทนะครับอันนี้หลักร้อยนะครับ400-500นะครับ บางช่วงก็200 กว่า 300 กว่า แล้วแต่นะครับ บางช่วงก็จะเป็น 600-700นะครับ แล้วแต่ว่าท่านซื้อได้ช่วงโปรหรือไม่นะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับก็จะมี จอ ไว้แสดงผล นะครับ แล้วตรงนี้ ก็จะมี กล่อง แยก HDMI เห็นไหมครับว่าเรา ต่อนะครับ ต่อภาพเนี่ยออกจาก iPad เข้ามาที่ โน้ตบุ๊ก นะครับ เข้ามาที่โน้ตบุ๊กแล้วก็ต่อภาพจากกล้อง ZV-E10 เข้าที่โน้ตบุ๊กก่อน แล้วก็เอาภาพจากโน้ตบุ๊กเนี่ยออกมานะครับ เข้ากับกล่อง HDMI แยกตรงนี้ แล้วก็เอาไปขึ้นหน้าจอให้กับ คณะครูได้เห็นหน้าของตัวเองนะครับ แล้วก็มีไฟ 2 ดวงนะครับ 2 ดวงแล้วก็ 2,000 กว่าบาท นะฮะถ้าไม่มีไฟเนี่ยหน้าจอตรงนี้จะมืดนะครับขณะเราเปิดไฟเพดานนะครับ แต่ว่าไฟมันไม่เพียงพอ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น iPad นะครับ iPad ของสำนักงานของศูนย์ ICT ที่เอามาประยุกต์ใช้กันนะฮะถูกๆนะครับ อุปกรณ์ที่เรามีอันนี้ก็ปากกานะครับ ด้ามละ 280 บาท แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ตัวหัวแปลงนะครับ Lightning to HDMI นะครับ ก็จะเอาภาพจากiPad เนี่ยขึ้นไปที่ จอ OBS ในเครื่องของเรา แล้วก็ขึ้นหน้าจอแบบนั้นให้ แล้วก็เนี่ยครับครูแต่ละคนเขาก็จะทำ นี่เห็นไหม ยกตัวอย่างของคนนี้เขาก็จะทำเป็นสไลด์มา เป็นข้อๆนะครับ เราให้ประมาณสัก 20 ข้อ แล้วก็ให้คณะครูติวนะครับว่า เทคนิค การทำข้อสอบเนี่ยควรจะต้องพิจารณาอะไรบ้างให้กับนักศึกษา นะครับนี่ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมพาท่านผู้ชมมา ดูบรรยากาศการทำงานอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ